โย่หวัดดีนี่ก็อยู่ในเกม Free Fire วันนี้ก็จะมาเป็นเด็กแว้น EP ที่2ดูดีครับว่าจะโดนเขายิงยับหรือจะได้ยิงเขายับไหม ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Let's go กด หมดหรือยังของมือ
ยัง
ตามิ่งยืมแล้วอะ
เออกินแล้วพักแล้วตัวค่อยไป ยัง ก็ได้
มาเลย มา
ใครขับรถเนี่ย ต้องกูอีกแล้วนะ
ขับก็ชนตอไม้ตอนั้นน่ะจะขับทำไมก่อน สุ่ม
หรือมึงจะขับเห็นไหมไม่ขับ
กูยิงอีกแล้วเหรอ
มันเปลี่ยนกันได้นะ
จะยิงไหม เออเดี๋ยวตาหน้ากัน เด็กเว้น EP 2
เย้ได้สกาเลเก้ว่ะ แม่งรถคันนี้บังคับยากอะ
เก็บของก่อน นั่นน่ะ ซ้าย
เราเห็นอยู่ดอกนี้ เลย
โอ้โหมันก็ แล้วมันซูมไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ก่อน
เก็บของกัน
โอ้ดูรถมันดิ
โอ้โห แล้วรถเขาดีๆหมดแล้วรถกูอะไรของกูเนี่ย
รถเราอ่ะ โอ้รถจะพังมาเว้ย
คนทำไมไม่ตายวะ
มึงยิงรถมันดีรถเขาจะพังแล้ว
เฮ้ยได้ปืนนี้แล้ววะเจอกู ซ่อมรถก่อน เออไหนมันอยู่ไหนวะ หิวว่ะหิวว่ะ
มันอยู่นู่น
มามึงเจอร้อยนัดกูบอกเลย อัพของก่อนเอา
เฮ้ย แผลว่า
ขับยังไงให้ชนต้นไม้วะ
แบบ
เอาหลบหลบ โอ้โห เอ้ยไล่ล่ามันเลยดิร้อยนัดเนี่ยอย่าไปกลัว
โอ้ย
เฮ้ยใครยิง RPG มันข้างหลัง
กูเนี่ย
เอามัน ได้ไหมเนี่ยได้ไหมนะ เฮ้ยสวยสวยอีก เอาทำไมไม่น็อกปะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาไม่ได้กระสุนหมด
โอ้โหต้องร้อยวนไปหามันดิ
เอาทัน ตามกด โอ้ยโอ้
ร้อยนัดอะร้อยนัดอะเอาดิ
โอ้ รถกี่พังแล้วบักฮา
โอ้โหเอาชิบหาย จะรอดไหมเนี่ย
เออเออใช่แล้ว
เดี๋ยวหนีมันก่อนหนีมันก่อน
จะได้กระสุนแล้วนะ
เออ เดี๋ยวพร้อม
โอ้ยตามต้นไม้นะ
กูว่ามึงขับอ่ะดีแล้วถ้ากูขับนี่คงแบบ
ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ย เย็ดแม่
มันโดดลงไม่ได้เหรอวะ
โดดไม่ได้แต่ว่าถ้ารถพังอ่ะเดินได้
เดี๋ยว เฮ้ย M79 เหรอวะ
โอ้ยมา เรียกว่าอะไรวะแดง
มันไปไหนวะ
ๆพาไปเก็บของ รถพังอัปเกรดก่อน
เอออยู่นานๆก็ดีเด็กแบน EP 2เนี่ย เฮ้ยใช่ไหมวะข้างหน้าน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ตา
มึงหลอนอะไรอ่ะ
หลอนแล้วกู ต่อ
มึงกูชอบรถคันนี้ว่ะเท่ ว่ะเพิ่มสปีดได้ก็
แล้วมันก็เพิ่มตอนเก็บของเนี่ยนะ
มันแต่ว่ามันอันนั้นได้ มันถึงยาง
เอา
ถึงยางก่อน
เฮ้ยเด็กแบน EP 2เอ้ยเอา
เปล่า
EP 1ยังไม่เกิด EP 2มาแล้ว ก็ได้หมดอะเอา
โอ้ยมึงตามทำไมวะ รถแรงเกิน
เด็กแบนเนี่ย
โอ้ย
เอา
ถ้ากูมีอัปเกียงของลูก
เฮ้ยเดี๋ยวไปหามันดิ
จะพาไปวิ่ง
เหลือตั้ง16คน แล้วชิงที่หนึ่งนี่คือต้องรัวใส่มันหมดเลยเหรอวะ
อ๋อ
2 1 2 1เนี่ยเหรอ
แต่เรายังไม่เคยยิงคนตาย
เฮ้ยเราเน้นขับเว้ยเราไม่ได้เน้นยิงไงเอาแล้วไปไหนหมดวะ
ก็ไม่รู้
เหลือ16คนเว้ยไม่ต้องกลัว หนึ่งในนั้นมีเราที่รู้อะ ไปไหนวะ
โอ้ยตัดมาตัดมาบักไง ยิงดิ โอ้ย เอารถพัง
เอาโอ้โห แล้วมึงมาตอนไหนวะ
กูไม่รู้
โอ้
เสีย
โอ้แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน จบเลยโอ้โห